สวัสดีครับผมวันนี้มานะครับมารีวิวนะครับเป็นเครื่องไร้สายตัวใหม่นะครับทางร้านนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า P1 นะครับผม เครื่องไร้สายนะครับตอนนี้นะครับมีข้อดีตรงที่นะครับเปิดสตาร์ทไฟต่ำแค่ไหนก็ติดนะครับ จะใช้เข็มเบอร์ใหญ่แค่ไหนก็ติดนะครับ เพราะว่านะครับ จังหวะแรกที่กดปุ่มพานนะครับ มันจะเร่งเครื่องขึ้นเองนะครับแล้วก็ลงมาอยู่รอบที่เราตั้งไฟเอาไว้นะครับ ตัวนี้นะครับไฟต่ำสุดอยู่ที่ 5.0 นะครับผม สูงสุดอยู่ที่ 12 นะครับ สโตรกอยู่ที่นะครับ 3.5 นะครับผม 3.7 3.5 นะครับ ตัวนี้บรรจุแบตได้นะครับ 2,200 มิลลิแอมป์นะครับผม เป็นเครื่องไร้สายนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ไม่สามารถปรับสโตรกได้นะครับ แต่ว่าสามารถปรับเข็มได้ปกตินะครับ เหมือนเครื่อง paint ทั่วไปนะครับผม แบตเตอรี่นะครับ ใช้ยาวๆได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับผม แต่ตัวนี้นะครับไม่มีแบตเตอรี่สำรองนะครับผม ในกล่องจะมีนะครับ สายชาร์จนะครับ สายชาร์จให้1เส้นนะครับผม เป็นนะครับหัว Type C นะครับผม แล้วก็มีทางร้านนะครับจัดเป็นชุดนะครับผม ชุดพร้อมสักนะครับ มีอุปกรณ์ครบครันนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ทางอุปกรณ์ทางร้านเรานะครับ หรือว่าเครื่องสักทางร้านเรานะมีรับประกันสินค้าให้นะครับ ท่านใดสนใจสามารถสอบถามทางเพจเราได้นะครับ ราคานะครับใต้คอมเมนต์นะครับผม สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะ มีบริการปลายทางนะครับผมเพจ ARTTATTOO นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมครับ